ทักทายยามบ่ายนะครับวันนี้มี พระของ โจ้มหาเฮงนะครับรวยมหาเฮง อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้ประมาณ16 กล่องนะครับ16 ลังนะครับ เป็นของลูกค้าส่วนหนึ่งของศูนย์จองส่วนหนึ่งแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นของผมนะฮะใครที่ จะยกลังนะยกลังก็ทักมานะครับ แพ็คซีลได้สวยนะสวยมาก สายนี้พระแรงอยู่แล้วนะครับของโจ้มหาเฮงนะครับ ซีลสวยๆตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะเขียนว่าโจ้มหาเฮงนะครับ นี่นะ สวยมากนะซีลเหมือนกล่องขนมเลยนะครับลงทุนมากกล่องสวยพระสวยซีลสวยนะครับ พุทธศิลป์สวยงามครับพุทธคุณเข้มขลังสร้างผลงานเนี่ยนะฝากไว้เป็นตำนานในแผ่นดินครับ อันนี้ของโจ้มหาเฮงนะใครที่จองไว้ก็เดี๋ยว บ่ายนี้ผมแพ็คแล้วก็ จะส่งให้เลยนะครับจะส่งให้เลย มีมาทั้งหมด16 ลังนะครับศูนย์จองส่วนหนึ่งของลูกค้าส่วนหนึ่งแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นของเรานะครับใครอยากได้ นะครับก็ทักมาจะยกลังจะปลีกจะย่อยได้หมดนะครับสายรุ่นสายไลท์นะครับไม่มีพระยกลังต้องการ งานของโจ้มหาเฮงเนี่ยนะครับก็ได้เลยนะรุ่นนี้นะครับรุ่นรวยมหาเฮงนะครับ เขาสีสวยมากนะครับ อยู่ตรงหน้าเนี่ยประมาณ16ลังนะครับทักมานะทักมาจะเป็นศูนย์จองเป็นสายไลท์เป็น หัวสายลูกค้าได้หมดนะครับอยากได้งานสวยๆเดี๋ยวแกะให้ชม สนใจกล่องก็นะกล่องแพ็กซีลก็สวยนะครับเราก็ จริงๆเราก็ทำได้นะแบบนี้เดี๋ยว เราอาจจะทำแบบเขาก็ได้นะเพราะว่า แพ็กเกจมันสวยไปแล้วนะครับแพ็กเกจสวยมัน ก็ดึงดูดใจไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนี่นะครับ มาตรงนี้เรียบร้อยมี ใบรายการให้ด้วยนะครับ ใบรายการนี่นะครับ อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้นะครับ นี่นะ ใบรายการนะครับ ในหนึ่งลังเนี่ยรับพระ100เหรียญนะครับ แล้วก็จะมี เหรียญ อะไรล่ะยกลังครับสมนาคุณเนื้อเงินหลังแบนให้1เหรียญนะครับ รวมรับพระก็เป็น101เหรียญนะครับ สวยๆนะครับสวยมาก มา นี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ ใครอยากได้ทักมานะครับทักมานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูแพ็กเกจซีลเขานี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่นะครับ สวยนะครับสวยมากสวยมาก นี่นะนี่นะอ่ะผม คร่าวๆแกะให้ชมสักเหรียญหนึ่งเหรียญไหนดีเอามา นะครับ ราคาจองเนี่ย200 บาทนะครับ ราคาจอง200 บาทค่าจะส่งอีก60 บาทก็260ละ บาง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  บางบางเท่าไหร่ดี3ขอบวก40 บาทนะ ราคาจอง200ผมบวก240พอแล้วก็ค่าส่งอีก60เป็น300ต่อเหรียญนะครับใครจะรับทักนะเดี๋ยวแกะให้ชม1เหรียญ นะครับ งานสวยๆของทีมงานมหาเฮงนะครับ ส่วนศูนย์จองลูกค้านะครับที่สั่งกันไว้แล้วเนี่ยก็วันนี้ละ เดินทางนะครับวันนี้ผมจะส่ง เหรียญก็สวยอยู่นะเป็นเหรียญไข่นะครับ แกะมาละ นี่ครับ ได้เนื้ออะไรเอ่ย เนี่ยนะครับนี่นะ ตรงนี้ก็จะนูนเว้านะเว้านะครับเว้านะตรงนี้ นะครับส่วนด้านหน้าน่าจะนูนนะเนี่ยนะครับ เห็นชัดไหมเอ่ย สวัสดีนะครับทักทายกันยามบ่ายนะครับ นี่นะครับ เนื้ออะไรเอ่ยลมดำลมดำ นะครับทองแดงลมดำไหม น่าจะเป็นทองแดงลมดำนะครับ สวยๆ มีมา16ลังนะครับ16ลัง อยู่ในมือผมเนี่ยน่าจะมีส่วนตัวอยู่ประมาณสัก5ลังนะครับ ที่ตัดจองไว้นะครับงานสวยๆนะตรงนี้นะครับ แบ่งลุ้นกันบางๆครับเอาไปบางๆกันสวยๆเหรียญไข่สวยนะครับเดี๋ยว ขออนุญาต แสงแดดไม่ได้ครับมุมนี้ไม่ได้ มุมไหนได้ มุมนี้มุมนี้มุมนี้นะครับ สวยๆนะครับสภาสวัสดีครับนิ่งสุราสวัสดีนะครับจิรพัฒน์สวัสดีนะครับพี่ นุสวัสดีนะครับเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้สวัสดีทักทายกันยามบ่ายนะครับ 13:09 นนะครับ บ่ายบ่ายนี้ที่ เมืองปากน้ำโพนะครับ พระสวยๆที่เตรียมรอจะส่ง นี่นะครับ ตรงนี้นะครับแพ็กเกจเขาสวยแพ็กเกจเขาสวยนะครับ นี่นะ ก็เนี่ยในตรงไหนผมแกะมาแล้วแยกหน่อย นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรายการมันมีเลขบอกไหมว่ารายการที่เท่าไหร่ ไม่มีบอกเนาะ 66 67น่าจะเป็นรายการแถมอยู่ในนั้นละนะครับ แถมก็จะเป็นเนื้อเงินหลังเรียบนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้แหละตัวแถม นี่นะครับเงินหลังเรียบ นี่นะครับสวัสดีนะครับ รุ่นนี้สร้างกี่ลังโอ้สร้างกี่ลังเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับรุ่นนี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับอยู่ในมือผมประมาณ5ลังใครจะตัดหลังไมค์มานะครับใครทักทายหลังไมค์มา นี่นะครับ สวยๆตรงนี้เลยนะครับ พี่สิสวัสดีกี่ลังจำไม่ได้แล้วนะพี่จำไม่ได้แล้ว นี่นะแต่ว่า ตรงนี้ก็จะเป็นของลูกค้าจอง10ลังแล้วก็ ในมืออยู่อีกประมาณ5ลังนะครับ มาดูในส่วนของใบรายการนะครับใบรายการ ก็จะเป็นเนื้อเงินครับหน้ากากทองคำอันนี้นะเขามีเนื้อเงินหน้ากากทองคำให้1เหรียญนะครับ แล้วก็ เนื้อเงินลงยาครับ1เหรียญเนื้อนวะหน้ากากเงินนวะ ลงยา ก็คือ1ลังเนี่ยการันตีเลยว่ามีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ1เหรียญ เนื้อเงินให้1เหรียญแล้วก็แถมยกลังก็จะมีเนื้อเงินหลังเรียบให้1เหรียญสรุป1ลังเนี่ยรับเนื้อเงินทั้งหมด3เหรียญนะครับก็จะเป็นเงินหลังเรียบเงินลงยาแล้วก็เงินหน้ากากทองคำ คุ้มมากคุ้มมากนะครับ นี่นะ1ลังก็ 19,999 บาทนั่นคือราคาจองนะราคาจอง หลังพระออกกับพระบวกแล้วนะครับบวกแล้วก็บางๆแล้วกันบางๆนะครับ ทักทายกันได้นะครับเหรียญยิ่งสวยนะครับสวยมากณรงค์สวัสดีนะครับพิสิทธิ์จิรพัฒน์สวัสดีนะครับ นะทักทายกันนะครับ มีเนื้อทองทิพย์ลงยาครับเนื้อต่างๆนะเนื้อชนวนเนื้อบอล นอกกระไหลเงินนะ บล็อกคุยพื้นนี่นะมีแยกทุกอย่างนะเขาก็แยก ตามสัดส่วนกันไปของแต่ละเนื้อนะมีเนื้อตะกั่วเนื้อนู่นเนื้อนี้นะครับ ก็อยู่ในนี้แหละนะครับอยู่ในนี้แหละ นะก็ เตรียมจะส่งเลยนะเตรียมจะส่งใคร อยากได้นะครับใครอยากได้ พิเศษได้เลยนะทักมานะครับจะเป็นเหรียญ2เหรียญหรือจะยกลังได้นะครับมี ตัวอยู่5ลังตรงนี้นะครับสวยๆของโจ้มหาเฮงนะครับก็ทักทายกันได้บรรยากาศ สบายๆยามบ่ายที่นครสวรรค์นะครับ งานก็สวยแพ็กซีนก็สวยนะครับแพ็กซีนก็สวยมากนะ นี่นะครับ แพ็กซีนเขา ได้เลยนะเขาทำกล่องขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับเพื่อใส่พระตรงนี้โดยเฉพาะ เราก็น่าทำเหมือนกันนะแบบนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าต้นทุนกล่องเนี่ยกี่บาทนะครับ ต้องดูก่อน ถ้ามันไม่ได้สูงมากนี่ก็น่าทำเหมือนกันเพราะว่าแพ็กเกจมันสวยมันจบมาในตัวละ นะครับ แพ็กเกจมันโดนเนี่ย ทุกอย่างมันจะตามมานะครับทุกอย่างก็ได้อยู่นะนี่นะใบรายการที่แถมมาในแต่ละลังเนี่ยเอาไว้ลุ้นกันว่าเนื้อ แต่ละลุ้นเนี่ยมันคือเนื้ออะไรกันบ้างเนี่ยนะครับนี่ก็สวยนี่ก็โดนใจอยู่นะครับสายเมืองปากน้ำโพนะครับรายการจัดสร้างวัตถุมงคล หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ รุ่น รวยมหาเฮงนะฮะ99นี่นะครับ1ลังก็จะรับพระ100เหรียญแล้วก็แถมนี่นะ1ลังครับ100เหรียญแล้วก็แถม1เหรียญนะครับแถม1เหรียญนั่นคือ นี่ครับ กรณียกลังนะครับมอบเหรียญสมนาคุณพิเศษเนื้อเงินหลังเรียบ ให้1เหรียญนะครับ1เหรียญ ตัวแถมก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ เนี่ยตัวแถมยกลังนะครับเอาแกะเลยมาเพราะลังนี้เป็นของเราเองอยู่แล้วนะครับ แกะลุ้นเลยว่าเนื้อเงินหลังเรียบใช่หรือไม่จริงหรือไม่นะครับ นี่นะครับ มาลุ้นกันมันๆครับ นี่นะ มาดูเนื้อเงินมาดูเนื้อเงินหลังเรียบกัน นี่นะครับ โอ้เนื้อเงินวิ่งเลยนะเนื้อเงิน นี่นะใสมากใสมากนะครับ เนื้อเงินวิ่งใสๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังด้านหลัง นี่นะครับ ด้านหลังก็สวยนะ นี่นะครับ ขายเลยไหมเนื้อเงินหลังเรียบตรงนี้ นะครับบางๆไป 2,500 ไปครับมีใครรับไหม นี่นะเปิดมาขายเลยนะครับเปิดมาขายเลย2,500 ทักมาครับ หรือทักส่วนตัวมาก็ได้นะได้เหมือนกันนะครับใครทักหน้าใหม่ก็ได้เหมือนกัน นะครับเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ นะครับรุ่น รวยมหาเฮงนะครับจะสร้างโดยทีมงานโจ้มหาเฮงนะครับ ปลุกเสกไปเมื่อประมาณต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่แหละนะครับประมาณต้นเดือนถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันที่12ไหม น่าจะคร่าวๆนะครับ ประมาณ12ใช่ไหมประมาณนะประมาณนั้น นะครับ สวยๆนะครับสวยๆ1เหรียญ มา2เหรียญที่แกะให้ชมนะครับ2เหรียญที่แกะให้ชม ทรงก็จะเป็นเหรียญไข่นะครับเหรียญไข่แล้วก็ด้านในเนี่ย เป็นมังกรนะครับก็เป็นเหรียญไข่มังกรนั่นแหละนะครับ เข้มๆแบบนี้เลยนะครับ บารมีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับตอนนี้กำลังกระแสแรงอยู่นะครับก็ยังแรงอยู่นะยัง ในส่วนของการจองเนี่ยนะครับ ราคาจองเนี่ยก็ยังขายกันได้เรื่อยๆนะครับแต่ละรุ่นแต่ละสายเนี่ยก็ยังขายกันได้เรื่อยๆแต่ว่า หลังพระออกแต่ละรุ่นนะครับรุ่นไหน พระสวยก็ขยับไปไกลนะครับ หรือออกพร้อมๆกันราคาอาจจะนิ่งๆหน่อยเพราะว่า ขายพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าบางรุ่นที่เขาสวยอยู่แล้วเนี่ยงานก็ไปอยู่แล้วมันก็ราคามันก็วิ่งไปแล้วมันก็ไม่มีผลกับ พระจะออกมาออกน้อยออกพร้อมกันเพราะว่าของเขาได้ราคาอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ อ้าวมาทักทายกันสบายๆยามบ่ายครับ เดี๋ยวคร่าวๆประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะส่ง บ่ายนี้เลยนะครับส่วนใครอยากได้เนี่ยผมเหลือส่วนตัวไว้ ประมาณ5ลังนะครับประมาณ5ลังอยากได้ก็ทักมานะครับราคาพิเศษให้นะครับราคาจองยกลังเนี่ย 20,000 อาจจะมีบวกบางๆเล็กๆน้อยๆแบ่งค่าขนมกันนะครับ พอประมาณนะสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ